เคยนึกภาพไหมครับว่าเราจะสามารถสร้างแอป เอ ไอ ของตัวเองได้ โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดแม้แต่บรรทัดเดียวเลย วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าเครื่องมือตัวใหม่จาก Google ที่ชื่อว่า Opal เนี่ยมันจะทำให้เรื่องนี้กลายเป็นจริงได้ยังไง เชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยเป็นแน่ ๆ คือแบบมีไอเดียแอปเจ๋งๆ ผุดขึ้นมาในหัวเลยนะ แต่พอจะลงมือทำจริงเท่านั้นแหละ ไปต่อไม่ได้ เพราะติดกำแพงยักษ์ที่ชื่อว่าการเขียนโค้ดนี่แหละครับ แต่ข่าวดีก็คือกำแพงที่ว่าเนี่ยมันกำลังจะพังลงมาแล้วครับ เพราะมันมีเครื่องมือที่เปิดโอกาสให้ทุกคนย้ำว่าทุกคนเลยนะ สามารถเป็นผู้สร้างหรือครีเอเตอร์ได้ และนี่แหละครับ พระเอกของเราในวันนี้ เครื่องมือที่จะมาทลายกำแพงที่ว่านั่นเอง ขอแนะนำให้รู้จักกับ Google Opal ครับ แพลตฟอร์มที่จะเปลี่ยนไอเดียในหัว ให้กลายเป็นแอป เอ ไอ ที่ใช้งานได้จริง โดยไม่ต้องงอโค้ดเลย ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ Google Opal ก็คือเครื่องมือสร้างมินิแอป เอ ไอ ที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับโค้ดเลยแม้แต่บรรทัดเดียว สิ่งที่ต้องทำก็แค่พิมพ์บอกมันไปตรงๆ ด้วยภาษาพูดธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ยแหละครับ ว่าอยากได้แอปแบบไหน และเดี๋ยวเจ้า Opal เนี่ยจะเนรมิตมันขึ้นมาให้เราดูภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง สุดยอดไหมล่ะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ Opal มันน่าสนใจขนาดนี้ อย่างแรกเลยนะ คือมันทรงพลังมากครับ สร้าง Workflow ที่ซับซ้อนหลายขั้นตอนได้สบายๆเลย สอง. อันนี้คือจุดขายเลย ไม่ต้องเขียนโค้ด สาม. คือสร้างปุ๊บ ใช้ได้ปั๊บ ไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรเลย เพราะ Opal จัดการให้หมด และที่เด็ดที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้มันยังเปิดให้ใช้ฟรี เพราะยังอยู่ในช่วงเบต้าครับ เอาล่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ไอกระบวนการเปลี่ยนไอเดียลอยๆ ในหัวเนี่ย ให้กลายเป็นแอปที่ใช้งานได้จริง มันจะง่ายสักแค่ไหนกันเชียว คือเราเริ่มต้นได้ สาม ทางหลักๆ ครับ ทางแรกซึ่งง่ายที่สุดเลยนะ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ ก็คือการรีมิกซ์จากแกลเลอรี่ครับ มันก็เหมือนการรีมิกซ์เพลงนั่นแหละ คือเราไปหยิบแอปที่คนอื่นทำไว้แล้ว มาปรับแก้ มาเติมสไตล์ของเราเข้าไป ง่ายสุดๆเลย ส่วนวิธีที่ สอง ถ้าเรามีไอเดียชัดๆ ในหัวอยู่แล้ว ก็แค่พิมพ์บอกมันไปตรงๆเลยครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายสำหรับสายที่อยากจะควบคุมแบบละเอียดยิบทุกขั้นตอน ก็มี Visual Editor ให้ใช้เหมือนกันครับ โอเค ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ เราจะไปดูตัวอย่างกันจริง ๆ จัง ๆ เลยว่าเจ้าเครื่องมือตัวนี้มันสร้างอะไรที่น่าทึ่งได้บ้าง แล้วจะบอกให้เลยนะครับว่า โห ความเป็นไปได้มันเยอะมากจริง ๆ อย่างแรกเลยนะสำหรับสาย Content Creator ทั้งหลาย เราสามารถสร้างผู้ช่วยเขียนบล็อกส่วนตัวได้เลยครับ ที่มันทำได้ตั้งแต่ค้นข้อมูลให้ สร้างโครงเรื่องให้ ไปจนถึงหาภาพแบนเนอร์สวยๆ มาให้ด้วย คือทำครบจบในที่เดียวเลย หรือถ้าเป็นสาย marketing ก็นี่เลยครับ สร้างเครื่องมือช่วยคิดโพสต์ลงโซเชียลมีเดียได้เลย แค่โยน ยู อาร์ แอล หรือลิงก์เข้าไป แป๊บเดียวครับ ได้ออกมาทั้งแคปชั่นแฮชแท็กแถมยังสร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ ให้เสร็จสรรพ โอ้โห สะดวกไปไหน คนทำธุรกิจก็ใช้ได้นะ อย่างเช่น สร้างระบบ ซี อาร์ เอ็ม หรือระบบจัดการลูกค้าแบบส่วนตัวขึ้นมาใช้เองได้เลย เอาไว้จัดการรายชื่อผู้ติดต่อ ติดตามงาน ส่งอีเมล คือทำได้หมดเลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อซอฟต์แวร์ใหญ่ ๆ ที่ซับซ้อนเลย ยังไม่หมดครับ แม้แต่ในแวดวงการศึกษาเนี่ยก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะ อย่างเช่น สร้างเครื่องมือที่ไปดึงวิดีโอสอนใน YouTube มา แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็น quiz หรือแบบทดสอบสนุกๆ ให้คนมาลองทำเพื่อทบทวนความรู้ได้ทันทีเลย เจ๋งมาก และลองคิดดูนะครับ แอปที่ดูซับซ้อนอย่างเครื่องมือสร้างโครงร่างพอดแคสต์ที่มันสามารถไปหาข่าวที่เกี่ยวข้องมาให้ แล้วก็วางโครงเรื่องให้เสร็จสรรพเลยนะ สาม ไอเดียรวด ทั้งหมดที่ว่ามานี้ใช้เวลาสร้างแค่ สอง นาทีเท่านั้นครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สอง นาที นี่แหละคือพลังของการสร้างสรรค์ที่มันเกิดขึ้นได้แทบจะทันทีที่เราคิดไอเดียออกเลย โอเค แน่นอนว่าทุกเครื่องมือมันก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อจำกัดใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะใช้งานเจ้า Opal เนี่ยยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วก็มีอะไรที่ต้องรู้หรือต้องระวังไว้บ้าง คือต้องบอกว่า Opal เนี่ยมันเหมาะสุดๆ เลยครับ กับการสร้างแอปต้นแบบเร็วๆ หรือทำ prototype หรืออาจจะเป็นเครื่องมือเล็กๆ ที่ใช้กันภายในธุรกิจ แต่ก็ต้องรู้ไว้นะครับว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะกับแอปสเกลใหญ่ ระดับองค์กร หรือแอปที่ต้องจัดการกับข้อมูลที่ละเอียดอ่อนมากๆ หรือระบบที่แบบสำคัญสุดๆ ที่ห้ามล่มเด็ดขาด อันนั้นอาจจะยังไม่ใช่ทางของ Opal ในตอนนี้ครับ และนี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะ พลังการเขียน prompt หรือคำสั่งที่ละเอียดครับ คือยิ่งเราสั่งละเอียดเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น แทนที่เราจะบอกมันแค่ว่า เอ้า สรุปข้อความนี้มาหน่อย ลองเปลี่ยนเป็นช่วยสร้างสรุป สาม ประโยค โดยเน้นที่ข้อมูลเชิงลึกทางธุรกิจ และคำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริง เห็นไหมครับ แค่นี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะตรงใจเรามากขึ้นแบบคนละเรื่องเลย แล้วก็มีอีก สี่ ข้อที่ต้องรู้ไว้นะตอนนี้นะครับ หนึ่ง คือมันยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะ อาจจะยังมีบั๊กหรือข้อผิดพลาดอยู่บ้าง สอง คือตอนนี้ยังเปิดให้ใช้แค่ในอเมริกาก่อน สาม คือมันยังเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลหรือ เอ พี ไอ ภายนอกไม่ได้ และสุดท้ายคือเราไม่สามารถ Export Code ออกมาได้นะครับทำได้แค่แชร์แอปของเราผ่านลิงก์ให้คนอื่นเข้าไปใช้งานเท่านั้นเอง เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามามองภาพที่ใหญ่ขึ้นกันดีกว่าว่า การมาถึงของเครื่องมืออย่าง Opal เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการสร้างสรรค์ และการพัฒนาซอฟต์แวร์ครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ เขาเรียกว่า democratization of เอ ไอ development ครับ หรือแปลง่ายๆก็คือ การทำให้การพัฒนา เอ ไอ กลายเป็นของทุกคนจริง ๆ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีไอเดีย ก็สามารถลุกขึ้นมาเป็นผู้สร้างได้แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์อีกต่อไป มันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าเจ๋งมากเลย เขาบอกว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า vibe coding ครับ ชอบคำนี้มากเลย มันคือยุคที่ไอเดียของเราเนี่ยจะถูกแปลไปเป็นแอปได้เลยผ่านภาษาพูดธรรมดาธรรมดาทำให้เราไปโฟกัสแค่ว่าเราจะสร้างอะไรดี ส่วนจะสร้างมันยังไง เดี๋ยว เอ ไอ จัดการให้เอง โอ้โห คิดดูสิครับว่ามันจะปลดล็อกอะไรได้อีกเยอะขนาดไหน และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันครับ ว่าถ้าวันหนึ่งกำแพงด้านเทคนิคมันหายไปจริง ๆ และข้อจำกัดเดียวที่เหลืออยู่ มันคือจินตนาการของเราเท่านั้น ทุกคนคิดว่า นวัตกรรมแรกที่จะถูกสร้างขึ้นมาจะเป็นอะไร เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากจริงๆครับ